ขนเมื่อเฮ็ดหยัง เอามาหลายหยังกระดอแท้คันสิขนไปหลายอีกคือเก่าอยู่
เอาอันมันก่อนมันสี่ถุงพุ่นเนาะ
สิครับติจังย่างไปทางนั้น
เอาลืมเนาะ
ไป ไปตลาดเป็นยังไงเกาะ
คนเอิ้นใส่
ดารามาแล้วเพิ่นว่าจั่งซั้นติ
เพิ่นละคนก็ว่าดาราเพิ่นละคนก็ว่าอัน แฟนคลับเพิ่นละคนก็อันคนดังคนดัง มันเอิ้นต่างกันดอกคนมันว่าต่างกัน
แสดงว่าคนบ้านเฮาแถวกะไสกะสินนี่เพิ่นเบิ่งติดตามเฮาอยู่
แม่นบ้านโพนงามไปซื้อของก็เอิ้นใส่สวดๆ
ซื้อของอัน ร้านพัสดุเพิ่นก็ ย่างลง
คันอยู่บ้านบ่มีเวียกก็ ไปอยู่สารคามสิพาเฮ็ดไลฟ์สดคือเก่าหั่นล่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วอยู่บ้านเพราะว่ามาเฮ็ดตัวนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้ว
คันเวียกหมดแล้ว
ที่แรกว่าสิเฮ็ดตัวนั้นคันว่าบ่ให้เฮ็ดก็สิบ่เฮ็ดก็สิแล้วตัวนี้ก็
บ่มัน
หาเงินอย่างเดียว
คันเฮ็ดบ่งามเด้แม่มันสิเป็น
ว่าสิปูกระเบื้องบ่เพราะยังสำรวจ
เออ มันสิเป็น ส่ำเฮ็ดโกดังแล้วคันเฮ็ดไปอีกอะ คันบ่มีเวียกคันบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอ้ายก็เลยว่าสิมารับไปสารคามไปอยู่บ้านพักไปไลฟ์สด
หน้า หน้านั่นบ่เฮ็ดแล้วน้องเขาเฮ็ดให้กิน น้องเฮ็ดให้กินฮอดมันก็แบกมาใส่เราให้ บ่ได้เฮ็ดยาก
แม่น้องออกัส บ่มาจักเทื่อ <laughs> ไปบ่
แก้ให้แน่สองอัน
ไปบ่ไปนำตานึกบ่
ไปบ่ไปนักตานึกบ่บอกมันม่วน ไปครับ
ไปครับว่าซั่น
กาสิไปเฮ็ด
แม่ก็ซั่นสิผมสิพาพ่อไปสารคามเด้บัดนี้ อยู่ผู้เดียวคือเก่าคันจั่งใดจั่งโทรไป
เรา ก็ออกอากาศ
อยู่กับหลาน
อาการก็ดีขึ้นแล้วเนาะ
จ้า
ครับปะมาไปบัดนี้ โอ้ใส่แว่นตาเธอเลอ
แลงมื้อแลงไปหาซื้อมีดโกนมาแทนหัวแก
เอาสั่งแม่ สั่งนั่งแม่
<laughs> บ่ได้สร้างยากหรอก ไปใจแม่
เอาบ่ว่าติไหลเจ้าอย่าให้ใครมา
เอาหาม
แม่ไปกันเด้อครับครับ ไอ้บอย ขนเมื่อเฮ็ดหยัง เอามาหลายหยังกระดอแท้คันสิขนไปหลายอีกคือเก่าอยู่
เอาอันมันก่อนมันสี่ถุงพุ่นเนาะ
สิครับติจังย่างไปทางนั้น
เอาลืมเนาะ
ไป ผมโทรหาเพิ่นดอก เอาลืม มาบัดนี้ คันขึ้นฮอดก็สิพามาแวะอยู่ดอกบ่ไกลแหม เปิดไมค์แหน่พ่อ
มาอั่นแว่ไผ
เปิดไมค์แหน่เขาอัดแล้วเด้นี่
เปิดแล้วบ่ได้ปิด
เออ คันขึ้นฮอดบ้านก็สิพามาแวะดอก
เออ
ก็สิพามาดอก
มันกลับบ่ไกลเดะล่ะ
ก็บ่ไกล30กว่าโลนึงเด้ขับรถมาแป๊บเดียวนึงเด้นี่
ที่แรกว่าสิอั่นมอเตอร์ไซค์กันเทิงว่ามันบ่ดีปานใดมอเตอร์ไซค์ก็ได้มัน เก่าโพดย้านมันร้างนำทางก็เลยบ่เอานั่น
กลับไปไลฟ์สดกับอ้ายแต่ก่อนไประเบียบขับมอไซค์ไปเองติ
ไป
ป๊า
120 โล
ด 120กว่ากิโล
ครับ จนไปผู้เดียวแมบๆนำทางนี่แหละ
ไปนี่เฮาก็ไปเฮ็ดคลิปสิเฮ็ดคลิปอีหยังล่ะก่อน
เอาอั่นคลิปอีหยังเนาะอั่นเมื่อคืนนี่ฝันอยู่เดะ ฝันว่าเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ มันคลิปอีหยังบุ
เมื่อคืนนี่อ้ายฝันว่าไปลำบัดนี้คือจังเขาอันคนไปปูสาดให้นั่งผัดไปนั่งเทิงโพ้นแหม จังว่าอ้ายจักสิหมายความว่าจังได นั่งหลังเวทีนั่นแหมผันเป็นโพ้นวันนี้ผันไปปูสาดให้เฮานั่งเทิงโพ้นแต่งตัวมันก็นั่งบ่ได้แหม อีหลาตีเบิ่งดู ตีเบิ่งดู
สิว่าจั่งใดน้อบาดนี้ โพนก็สิ มันสิตีก็ตีใส่58นี่แหล้ว
ครับเอาไปแล้ว ตอนนี้กำลังอัดอยู่นะครับขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งคลิปนะครับมื้อนี้มาบ้านยายหวึงนะครับให้เขาไปเบิ่งทั้ง3คลิปเด้อนะครับคลิปสำคัญที่สุดเลยหนึ่งก็คือสัมภาษณ์แม่เผานะครับเพราะว่าปกติบ่เคยได้เว้ากันจักเทื่อนะครับพี่น้องสิได้มาทำความรู้จักกับครอบครัวของยายหวึงอีหลาหวึงนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเอาอีหลาขอบคุณแฟนคลับ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้เป็นกำลังใจ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ส่งดาวส่งหยังให้สมคงตามที่คนฮักกันนี่ล่ะเนาะ
ครับ
เอาเท่านี้ล่ะมื้อนี้เอาเท่านี้
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมื้อรุ่นพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ